ทำตัว Web Gallery ใน Lightroom หก กับ ซี ซี นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเหมือนกับเพิ่มความหลากหลายให้เรามากขึ้น แต่ก่อนนี้เนี่ยที่เวลาเราทำเว็บโมดูลของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวเลือกไม่ค่อยเยอะนะ มันจะเป็นแบบคลาสสิกเงี้ยเห็นไหม เออ ก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะ เวลาสมัยก่อนพี่หาวส่งงานลูกค้าก็จะเป็นแบบแนวๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็ดูแบบเป็นทางการมาก เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คลิกไปอะไรเงี้ย แต่ใน Lightroom ซี ซี กับ Lightroom หก เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ มีหลากหลายนะครับ ลองดู Grid Gallery นี่ก็ได้นะนะ พอเราเลือกตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ เลือก Square Gallery อืม สวยงามขึ้นเลย เวลาคลิกแล้วก็จึ๊กจึ๊ก เห็นไหมหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เนี่ย อ่า แล้วมันเป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนคล้ายๆแบบ อะไรอะ เฟด อ่า เป็น dissolve เข้ามา นะ มันจะแบบไม่ใช่แบบตึบตึบตึบอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้มันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีพวกอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ tracker ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเรียง อ่า รูปที่เป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้อย่างเช่น row height อ่า อยากให้แถวมันสูงขึ้นก็มาเลือก option ตรงนี้ลองเลือกกันดูนะครับ อันนี้มันไม่ได้ยากอะไรก็ลองดูตามที่เหมาะสมนะ เวลาที่เราเลือกอย่างนี้นะ ดูนี้นิดนึงนะ Grid Gallery เนี่ย เราอยากจะปรับเปลี่ยนตรงอื่น ถ้าเราต้องมานั่งเลือกไอ้ตรงเมื่อกี้แบบที่พี่หาวทำเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะ ก็อาจจะมาเลือกตรงนี้เห็นไหม Grid Gallery Template เนี่ยมันจะมี option ให้เลือก อ่า ซึ่งเขาทำไว้แล้ว เราจะไปทำเพิ่มก็ได้นะ แต่อันนี้เราบอกเลือก Dark ก็จะเป็น Dark เลือก Light ก็จะเป็นแบบ Light นะครับ นะ หรือจะเลือก Default มันก็ได้นะ ถ้าเราเลือก Dark อ่า แล้วเราเข้าไปดูจึ๊บ อ่า อะไรเงี้ยนะ อ่า ประมาณอย่างนี้นะครับ ลองใช้งานดูนะครับ ลองใช้งานดูตัวเว็บเนี่ยไม่ยาก แล้วก็เวลาที่เรา export ไปมันก็เอาก้อนเนี้ยไปอัปโหลดเป็น เอฟ ที พี อะไรก็ว่าไป หรือจะใส่เป็นไอตัว เอฟ ที พี Server นี่ก็ได้นะครับ เนี่ยเป็น Custom Setting เรากด Edit จึ๊บนะครับ มันก็จะมีตัว Server มีอะไรมาให้ ถ้าเราสามารถจะ Publish ต่อเชื่อมกับตัว Server ของเราได้ก็ใช้ตรงนั้นก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเป็น อ่า เหมือนกับตัวเพิ่มเติมมาให้งานเราดูน่าสนใจมากขึ้น พี่หาวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้ เวลาพี่หาวส่งงานนะครับ บางทีแบบว่าอยากให้ลูกค้าเลือกก่อนหรืออะไรเงี้ยนะ พี่หาวไม่ได้ใส่thumb drive หรือ ซี ดี DVD อะไรส่ง Messenger ไปวุ่นวาย พี่หาวก็ทำเป็น web gallery เนี่ย แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู แล้วก็เลือก อืม ลูกค้าเลือกชอบรูปไหนก็จะบอกเรามา แล้วก็จัดการให้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานกับ Workflow เราอย่างหนึ่งนะ ใครไปเที่ยวไปอะไรมาอยากทำเป็น web gallery เก็บเอาไว้ก็จับโยนขึ้นไปด้วย Lightroom ซี ซี หรือ Lightroom หกได้เลย